ความรู้เป็นต้นทุนที่ไม่มีวันหมด หลายหน่วยงานพยายามสนับสนุนและมอบโอกาสการเรียนรู้แก่คนในสังคม นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บริษัทมติชนจำกัดมหาชน ร่วมกับมูลนิธิ ดอกเตอร์โกวิท วรพิพัฒน์ มูลนิธิบรรจงพงศาสตร์ กระทรวงศึกษาธิการและกรมราชทัณฑ์ จัดโครงการห้องสมุดพร้อมปัญญา เพื่อร่วมกันปรับปรุงห้องสมุดเรือนจำ และทัณฑสถานของกรมราชทัณฑ์ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องในโอกาสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา บริษัทมติชนจำกัดมหาชนร่วมกับหลายหน่วยงานดังที่กล่าวมา เชิญชวนทุกภาคส่วนร่วมกันทำบุญเติมหนังสือในโครงการห้องสมุดพร้อมปัญญาอย่างต่อเนื่อง นายสมหมายปริชัดรองประธานกรรมการบริษัทมติชนจำกัดมหาชนยืนยันว่าบริษัทยินดีที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อเสริมสร้างความรู้แก่ผู้ต้องขัง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตต่อไป
ซึ่งกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ทรงเห็นว่าห้องสมุดในเรือนจำเนี่ยหนังสือมีความขาดแคลน นะครับ ซึ่งตอนนั้นกรมราชทัณฑ์ก็ ทำโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งทรงให้พระราชทานชื่อห้องสมุดนะเรียกห้องสมุดพร้อมปัญญา ซึ่งนั้นทางท่านประธานในเครือคือคุณขวัญชัยบุญปานเนี่ยได้มีโอกาสเข้าเฝ้านะครับ ก็ทรงมีพระดำริถึง ห้องสมุด ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ทาง องค์กรท่านประธานก็รับสนอง นะครับ ก็ได้ประสานไปทางกรมราชทัณฑ์ว่าทางเรายินดีจะเป็นคนกลางในการ บอกกล่าวครับเชิญชวน ผู้ที่มีความ สนใจมีความศรัทธานะครับ ที่จะบริจาคหนังสือให้แก่ห้องสมุด พร้อมปัญญาในเรือนจำ
ขณะที่นายวิทยาสุริยวงศ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าเรือนจำมีจุดมุ่งหมายให้ผู้ที่พ้นโทษไปแล้วสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของโลกทันและใช้ชีวิตในสังคมอย่างมั่นคงซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้จากหนังสือที่มีข้อมูลทันสมัย
ดังนั้นการที่มีห้องสมุดนะพร้อมปัญญาเนี่ยซึ่งเป็นห้องสมุดพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยทำให้กรมราชทัณฑ์เนี่ย มีศักยภาพสูงขึ้นในการพัฒนาห้องสมุด เมื่อผนวกกับหนังสือพิมพ์ของมติชนเนี่ยสำนักพิมพ์มติชนไม่ได้มีแค่หนังสือพิมพ์ไงหนังสือพิมพ์มติชนมีหนังสือที่เกี่ยวเนื่องในเครือพวกการอาชีพการบันเทิงประวัติศาสตร์ มีมากมายเหลือเกินนะฮะ
ผู้ที่สนใจสามารถร่วมสมทบทุนหรือมอบหนังสือที่มีอยู่แล้วโดยสามารถติดต่อมาที่บริษัทมติชนหรือหน่วยงานต่างๆที่ร่วมโครงการเพื่อมอบโอกาสการเรียนรู้แก่ผู้ต้องขังต่อไป